สวัสดีครับพบกับผมสองภูผาพาลุยสวนนะครับผม อีกเช่นเคยนะครับผม กับสวนกล้วยหอมปทุมนะครับ พามาเบิงกล้วยหอมคือเก่าแล้วครับผม ฝากกดติดตามทางช่องด้วยนะครับผม เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวผมพา เบิงไอ้กล้วย ใกล้จะฮอดมือตัดแล้วนะครับผม เพราะว่าทำการไม้ ทำการไม้สีขาวกับสีเหลืองนะครับผม น่าจะเป็นสีขาวกับสีเหลืองนะครับ อ่าโอ้นี่สีเหลืองนะครับผม น่าจะบ่แมนนะครับสีเหลืองต้องหลังสีขาว นี่ครับผม ก็ถือว่าขึ้นรูปได้สวยงามนะครับ สำหรับกล้วยหอมสายพันธุ์ปทุมนะครับผม ทำการแกะ อ่าตรงนี้เรียบร้อยนะครับผม เพื่อสาดหูสาดตานะครับ เดี๋ยวผมพาเบิ่งกล้วยที่ ใกล้จะฮอดมือตัดนะครับผม นี่ก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ เป็นสีเหลืองครับผม นี่เลยครับผม หน่วยกล้วยอาจจะบ่สวยงามปานใดนะครับเพราะว่าก็ได้ทำการห่ออยู่ เพราะว่าอาจจะเป็นพวกไอ้มดไตจังซี่นะครับผม เป็นมดไตนะครับ มันก็จะทำ อ่าเป็นไล่ๆแน่นะครับผม จังซี่ก็ พ่อค้าแม่ค้าก็ตีนะครับ เพราะว่าเป็นมีดมีตำหนินะครับผม มีตำหนินะครับผมเป็นจุดๆนี่ครับผม อาจจะเป็นคาดว่าเป็นมดไตหรือว่า เป็นเชื้อรา อย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับผม เพราะว่าก็เห็น อ่า หลายๆท่านหลายๆช่องลงให้เบิ่งนะครับผม ผมก็ได้เอามา ปรับใส่มาเบานะครับผม บอกให้แก่ท่านผู้ชมได้ ได้เบิ่ง กับการทำสวนกล้วยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นมือเก่ามือใหม่นะครับผม ที่กำลัง จะทำสวนกล้วยอยู่ในขณะนี้นะครับ นี่เลยครับผม ก็ถือว่าขึ้นรูปไม่สวยงามนะครับผม ถ้านับถ้านับไอ้ต่อหวีนี่ก็ ผมคาดว่ากับประมาณ สิบห้าสิบหกลูกได้นะครับผม แต่ละหวีนะครับ เดี๋ยวผมจะนับให้เบิ่งนะครับ แค่หวีข้างล่างนะครับผม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด อ่าแปดนี่ครับผม มีแปดนะครับแปดสองสิบหกนะครับ สิบหกลูกนะครับผม เพราะว่าแต่ละแถวกับบ่บ่คือกันนะครับ บอบอ ก็จะหลายกว่ากันนะครับผมอันนี้เป็นแค่ หวีข้างล่างนะครับผม หวีร่องขึ้นเมื่อเนี่ยก็ประมาณ ตีไปประมาณสัก สิบเจ็ด สิบเจ็ดลูกได้นะครับผมนี่ เพราะว่าก็ถือว่า สวยงามนะครับผม นี่ครับผม นี่คือบ่ได้ ซูมให้เบิ่งนะครับผม เพราะว่าส่วนตัวผมเนี่ยก็สูงอยู่นะครับ สำหรับคนไทย ผมเป็นคนสูงนะครับผม เบิ่งเบิ่งอ่าระยะต้นขึ้นเมื่อนะครับผม อ่าขึ้น จากจาก จากดินจากพื้นดินขึ้นเมื่อ ก็ประมาณ สามเมตรนะครับผม ประมาณสามเมตร จากพื้นดินขึ้นเมื่อเนี่ยนะครับผมเพราะว่า ผมกับบริซูมนะครับผม กัดไทยให้เบิ้งนะครับผมเพื่อเป็นแนวทาง ให้แก่ท่านผู้ชม เอ่อทุกๆท่านนะครับผม ที่กำลังมองหาที่อยากจะปลูกกล้วยนะครับผม เป็นพืชเศรษฐกิจ เลี้ยง ครอบครัวได้นะครับผม นี่ครับผม อาจจะบ่งามนะครับ เพราะว่า อ่ามันขึ้นอยู่กับเครือกล้วยนะครับผม ขึ้นกับเครือกล้วย อาจจะบ่งามปานใดนะครับนี่ครับ เพราะว่ารูปทรงหวี เอ่อเป็นทรง ทรงที่มีตำหนินะครับผม เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าเพิ่น เพิ่นอ่ามี กะเลือกแน่นะครับผม เลือกหวีที่มันบ่งามออกนะครับผมคัดเป็นเขต คัดคัดเป็นเกรดไอ้นี่นะครับ เป็นกล้วยตกเกรดนะครับผม เป็นกล้วยอีกราคาหนึ่งนะครับ เป็นกล้วยตกเกรด ผมก็บ่รู้คือกันนะครับว่าพ่อค้าแม่ค้าเพิ่น เอ่อ เป็นกลยุทธ์หรือว่า อ่านี่นะผม ก็บอกบ่ถูกนะครับ เดี๋ยวผู้พาเบิ่ง เครือที่ จะตัดก่อนนะครับผม นี่ก็เป็นสีขาวครับผม เป็นสีขาว นี่ครับผม สีขาวนะครับ ทำการห่อ นี่ครับผม ทำการห่อเป็นไอ้ถุงปุ๋ยนะครับผม เป็นถุงปุ๋ย ว่าจะเป็นถุงยาง นะครับ ว่าจะเป็นถุงยางห่อกล้วยนะครับผมนี่ครับ มันก็จะเป็น อ่าเป็นหูนะครับผม ลักษณะของ ลักษณะของไอ้ถุงนะครับผมเป็นหูระบาย รอบๆของถุงนะครับผม นี่ครับ เป็นถุงห่อกล้วยเลยนะครับผมขนาด สามสิบคูณสี่สิบเซนติเมตรนะครับ สำหรับถุงห่อกล้วยนะครับผม ทำการสั่งซื้อทางออนไลน์มีขาย ทั่วประเทศนะครับ นี่เลยครับผม นี่ครับ เป็นหวีแรกนะครับผมของส่วนที่จะทำการตัดออกไปนะครับ อีกประมาณ อ่าประมาณอาทิตย์ อาทิตย์กว่านะครับผมประมาณ อาจจะไปถึงกว่านะครับ ประมาณอาทิตย์นี่นะครับผม ก็สิ้นเดือนพอดีนะครับผม ก็ประมาณสิ้นเดือนพอดี สิ้นเดือนของ สิงหานะครับผม ประมาณสิ้นเดือนสิงหานะครับ เพราะว่ามีเครือเดียวนะครับผมจะทำกันตัดลง เพราะว่าทำการไม้เป็นเชือกฟางสีเหลืองนะครับ มีต้นเดียวนะครับผมที่ออกก่อน ที่ออกก่อนหมูเลยนะครับ นี่ครับผม กะ ทางช่องภูผาพาลุยสวนเองครับ มีถ่ายคลิปให้เบิ่งไม่เพียงสมีแล้วผม ถ้าท่านผู้ชมมีข้อสงสัย หรือว่าอยากโทรสอบถามกับติดตาม ทางช่องด้วยก็ได้นะครับผม หรือว่าจะเป็นเบอร์โทร ศูนย์แปดห้าเก้าเอ้ย ศูนย์แปดเจ็ด แปดเจ็ดเก้าแปดเก้าแปดสองนะครับผม ย้ำนะครับ ศูนย์แปดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดเก้าแปดสองนะครับ โทรมา สายตรงหาทางภูผาพาลุยสวนเองก็ได้นะครับผม เพราะว่าเป็นไอ้สวนของภูผาพาลุยสวนเองนะครับ ก็ ทางเอ่อทางช่อง ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกดติดตามไว้นำในเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ